สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour นะคะ ตอนนี้นะคะเราสองคนตายายอยู่ที่ไหนพ่อ
พันทิพย์งามวงวาน
เราอยู่ที่พันทิพย์งามวงวานกรุงเทพค่ะทุกคนนี่ อยู่ดีๆนะคะ มาโผล่ที่นี่ได้ยังไงนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรื่องนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันทีหลังค่ะทุกคนแต่มาดูตอนนี้ก่อน คุณแม่นะคะ นี่ลืมรองเท้าทุกคนลืมรองเท้า
เขาขึ้นรถแล้วถอดรองเท้าครับ
ใช่ค่ะขึ้นรถแล้วถอดพอดีเราจะขึ้นรถนะคะ มาที่ห้างพันทิพย์พลาซ่าใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ลืมถอดถอดขึ้นขึ้นมาทุกคนมันยากอ่ะเออ แล้วทีนี้ก็ต้องมาซื้อรองเท้าใส่ใหม่ทุกคนลองคิดดูเดินเท้าเปล่าแบบเนี้ย ขึ้นมาบนชั้นแปดอ่ะ ทุกคนบนห้างอ่ะ เพื่อจะมาซื้อรองเท้า
คู่ละห้าสิบบาท
เออเขาลดราคาให้อ่ะ
มือสาม
มันใส่ทุกคนเออแล้วดู
เจ้าของขาเดียวใช้
ใช่แล้วดูข้างบนนี้นะคะ ทุกคนดูเขาขายของแบบพวกวินเทจพวกของเก่าของมือสองเต็มไปหมดเลย พอดีนะคะ ทุกคนคือจะบอกว่าเราอ่ะนะคะ มาทำธุระนะคะ ที่กรุงเทพค่ะนะคะ มาทำธุระนะคะ ให้ลูกสาวนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราแวะ ชมนะคะ ของแบบ เปิดประสบการณ์นะคะ แบบว่าเออชีวิตก่อนค่ะ ก็คือแวะชมนะคะ แบบ อะไรอะไรแถวห้างก่อนค่ะทุกคนห้างพันทิพย์ตรงนี้ก่อนแล้วเสร็จปุ๊บเราค่อยไปหาลูกสาวนะมอเนาะ
ครับ
เออไปเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปเที่ยว ทุกคนเขาขายของเต็มไปหมดเลย กระเป๋าก็มีทุกคนดู ว่า อันนี้มันเป็นยางนะทุกคนมันน่าจะอด เออ นี่พอถ้าเราสมมติเราไม่ ไม่ไม่ผ่านห้างนี้พ่อคิดว่าเราเราจะมีรองเท้าใส่ไหมน่าจะเดินเท้าเปล่าตลอดเนาะ
เดินเท้าเปล่าอ่ะ บ้านนอกเข้ากรุงก็อย่างเงี้ย ขึ้นรถแล้วถอดรองเท้าอ่ะ
เสื้อผ้า ส่วนมากก็จะเป็นของพวกของมือสองอ่ะทุกคนนะคะ เป็นพวกเสื้อผ้านะคะ เป็นพวกนู่นนี่นั่นนะคะ ที่ว่าเป็นมือสองทุกคน ตื่นตาตื่นใจนะพ่อเนาะ
ครับ
เนี่ยของพวกนี้เขาก็ขายทุกคนของโบราณอ่ะ อืมรองเท้าก็มีเยอะแยะเลยทุกคน คุณพ่อนะคะเขาแปลกตาแปลกใจมาก มองใหญ่เลย
มาครั้งแรก
เนี่ยอยู่แต่บ้านนอกพ่อต้องหัดเข้าเมืองเข้าอะไรบ้างจะได้มีประสบการณ์เข้าใจไหม
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวตาพ่อถอดรองเท้าไว้ข้างล่างแล้วขึ้นรถก่อนเนาะ
เออ
เปลี่ยนกัน
ใช่ อืม ต้องรีบมาทุกคนต้องรีบออกเดินทางท่องเที่ยวบ้างนะคะ เดี๋ยวแก่มาแล้วมันจะไปไม่ไหวนะคะ ผ้าห่มก็มี คนกำลังเลือกเสื้อผ้ากันใหญ่เลย ส่วนมากจะเป็นพวกเสื้อผ้าพวกกระเป๋าอ่ะทุกคน
เราไปลงลิฟต์ไหมเนี่ยลงลงลิฟต์ไปดิ
อืม หรือไปไปทางนู้นบ้างพอปะ
เมื่อกี้เราก็ออกมาทางนั้นไง
เหรอไปเดี๋ยวเราไปดูทางอื่นบ้าง
เออ ทางไหนดี
ไปมีที่ไหนบ้างเนี่ย
แล้วข้างล่างเนาะ
ไปทางใดต่อเนี่ยงงไปหมดแล้ว
เราจะลงไปข้างล่างเนี่ย
เหรอ ไป โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวชั้นอื่นกันดูบ้างนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราสองคนตายายกำลังรอลิฟต์อยู่นะคะเดี๋ยวเราจะไปชั้นอื่นกันบ้างชั้นนี้คือเรา ของมันเยอะทุกคนคือคือไม่ได้ซื้ออะไรค่ะซื้อแต่รองเท้าคู่เดียวค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูว่าชั้นอื่นเขามีอะไรขายบ้างแล้วก็มีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ รอลิฟต์มา ตื่นตาตื่นใจมากทุกคน มันเหมือนบ้านนอกอะค่ะ
โอ้โหเข็น
เข้ากรุงอะค่ะมันมันมันดูละ แบบว้าวทุกอย่างเลย
ทำไมเข็นรถขึ้นบนนี้ได้อะ
เออเขาเก่งเนาะ
ทำไมไม่ลากขึ้นมา เออแต่เขาเขา
เขาเข็นทุกวันไงค่ะ
พลังขาเขาดีนะเนี่ย
ทุกคนเห็นไหมข้างในอะแบบเยอะมากเลยถ้าทุกคนมีโอกาสมามาเลยนะ อ่าพันทิพย์พลาซ่าใช่ไหม
พันทิพย์งามวงวาน
เออนั่นแหละเรียกไม่ถูกไปโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเข้าลิฟต์ก่อน
เอ้ย นี่เขาจะลงลงลงมาฮะ
ใช่ไหมเนี่ย เราลงใช่ไหม
อืม ชั้นสามครับ
โอ้โห ทุกคนงงไปหมดเลย ทุกคนหลังจากที่เราเที่ยวนะคะ ห้างพันทิพย์นะคะงามวงวานเสร็จแล้วนะคะเราก็มาต่อที่ตลาดคลองถมนะคะ นี่ตอนนี้ กำลังจะไปเที่ยวตรงจุดที่เป็นตลาดค่ะทุกคนที่เขาขายของนะคะ พ่อ วาร์ปจากตรงนู้นแล้วมาตรงนี้อ่ะเออคุ้มไหมมาครั้งนี้ก็คือได้ไปหลายที่อ่ะ
คุ้มครับ
คุณผู้ชมดูดิเขาขายพวกหลอดไฟ แอล อี ดี ใช่ไหมเนี่ยพ่อ
ใช่
เออเต็มเลยอ่ะ
สปะอย่าง
สวยงามอ่ะทุกคน เหมือนมาเปิดหูเปิดตาเลย
โอ้ยแล้วห้องน้ำอยู่ตรงไหน งง
แล้วเรามาทางไหนงงออกทางไหนอ่ะ มันจะเข้าห้องน้ำหรือปวดฉี่ เมื่อกี้เราสองคนตายายนะคะแวะตลาดไอแวะห้างพันทิพย์งามวงวานนะทุกคนก็ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะเพราะว่า ตรงห้างนะคะงามวงวานอ่ะมันแทบจะไม่มีอะไรแล้วค่ะทุกคนมันมีแค่ร้านอาหารแล้วก็มีร้านขายเสื้อผ้านิดเดียวเองเนาะพ่อเนาะ
ใช่ครับ
เออ ก็เลย วาร์ปมาเพราะว่าเวลาเรามีจำกัดก็เลยวาร์ปมาที่คลองถมต่อค่ะ ดูดิ โอ้โห ทุกคน พาคุณพ่อเขามาเปิดโลกนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะคะปวดฉี่ เขาจะเข้าไหม
ไม่เข้าเข้าแล้วเมื่อกี้
เรียบร้อยแล้ว ฉี่เกือบแตก <laughs> เดินหาห้องน้ำไปเดี๋ยวเราไปทางไหนต่อ
ไป
มันมีเป็นซอยๆนะพ่อเนาะ
อืม
มีนี่ด้วยพ่อที่ไหว้จีนด้วย
เขาเรียกว่าอะไร
อะไรที่จีน สาธุทุกคนนี่ตรงนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะคุณแม่ไม่รู้จักอ่ะทุกคน
นี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวดูก่อน อ๋อน่าจะเป็นแบบว่าที่คนเขามาไหว้เนาะ
ศาลเจ้า
เนี่ยทุกคนพอออกมาปุ๊บนะคะตรงนี้มันก็จะเป็นถนนนะคะ ก็จะมีคนเอาของมาวางขายนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เขากำลังเริ่มวางนะทุกคน ทาง เรามาจากทางนู้นนะคะ แล้วเราก็จะมาทางนี้ ก็ไม่เคยมานะทุกคนบางทีก็งงๆหลงๆบ้าง ตลาดคลองถม เนี่ยทุกคนมันจะเขาจะวางตามถนนแบบนี้นะเออ ตรงนี้ก็จะเป็นขายกับข้าว น้ำหมุนหมุน ไป เดี๋ยวเหมือนเขากำลังเริ่มอ่ะพ่อดูตรงนู้นเขากำลังเริ่มวางอ่ะ เออไป ตรงนี้เขายังไม่วางทุกคนจริงๆพ่อเดี๋ยวก่อนตลาดคลองถมมันมีทุกวันเลย เห็นพ่อไปถามเขาอ่ะ
ก็มี
มันมีวัน
วันเสาร์ก็มี
มันมีวันศุกร์กับวันเสาร์ใช่ไหมแล้ววันอาทิตย์มีไหม
วันอาทิตย์ก็มี
อ๋อ แต่เรามาวันศุกร์ใช่ไหมมันก็จะน้อยกว่าวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม
น้อยกว่าวันเสาร์นิดนึง
เออไม่เป็นไรไป นี่มันเหมือนมันยังเช้าอยู่ทุกคนจริงๆเขาเปิดตอนกลางคืนนะใช่ไหม ใช่ไหมเออ
ใช่ ครับ
เนี่ยเมืองกรุงเทพอ่ะทุกคนดูสิคลองคลองถม อยู่ในป่านะคะหัดเข้าเมืองบ้างพอเนาะ
ใช่
เออ ไป
ไปทางไหนเนี่ย
ทางนู้นมีไหม
นู่นมีอะไรไม่มี
เออไปตรงนู้น เดินไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ชมชมเมืองชมเมืองหลวงของ ของประเทศไทยซะหน่อย ตรงนู้นเขารอรถเมล์บ้างว่ะ
รอรถเมล์
เออ
ไม่มีอะไรแล้วเนี่ย
ใช่ดูตรงนู้นเขาก็เหมือนกำลังตั้งจริงๆอ่ะรู้ไหมว่าตลาดคลองถมอ่ะเขามีตอนกลางคืน
อ่ะ
ประมาณสองทุ่มจนถึงเที่ยงคืนอ่ะประมาณเนี้ยเออเราเรามาเช้าไงพ่อ ดู อ่าพ่อจะอยู่ต่อจนถึงค่ำหรือเปล่าเพื่อที่จะดูหรือว่ายังไงจะไปไหนต่อ
เพราะมันไม่มีอ่ะ
เออเมื่อเขาบอกว่าไงนะพ่อ
เดี๋ยวนี้
มันมันไม่มันจะมีจนถึงกี่โมงตอนดึกใช่ไหมแต่ว่าเราก็คงรอเวลาไม่ไหวเพราะว่า
ใช่ ไม่ไหวอ่ะ
เวลาเราจำกัดแต่ตอนนี้เราจะไปเยาวราชต่อใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ ไปเปิดหูเปิดตา
อ่ะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันที่เยาวราชต่อค่ะไป
ครับ
ไปทางนู้นพ่อรถเบิกทางนู้นไป
เข้านี่ออกนู่นหรือว่าอ้อมนู่นเนี่ย
อ้อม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 เผื่อทุกคนจะได้เห็นไปเลย
อ้อม
เนี่ยทุกคนมันมีร้านพวกนี้เต็มไปหมดเลยนะ เออแต่พรุ่งนี้ก็จะมีอีกนะวันอาทิตย์ก็จะมีอีก มีศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะ
สุกสุกนิด
เออ
เสาร์เยอะหน่อยอาทิตย์เยอะหน่อย
ใช่ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปชมเมืองเยาวราชกันต่อเลยจ้า เดี๋ยวทุกคนเขากำลังตั้งเห็นไหม ตอนนี้เรากำลังจะไป เยาวราชกันนะทุกคนอันนี้เป็นทางผ่านที่เรากำลังจะไปขึ้นรถไปแต่ว่าเขาแวะให้ทุกคนได้ดูก่อน เนาะยังไงก็มาละเนี่ยเขากำลังตั้งของ ดูดิเยอะแยะเลยทุกคน โอ้ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะมาอีกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เออแต่ว่านี่เรามาแบบด่วนๆไงมันก็เลยต้อง
ใช่
รีบกลับอุ้ยพ่อทางนู้นก็มีด้วย
ไหนมาดูดิ
เออไปไปเดี๋ยวไปสักหน่อยนึง ยังไงก็มาแล้ว ดูสิเนี่ยเขาจะตั้งเต็มเต็มพื้นที่ตรงนี้เลยนะคะทุกคน อืมแม่คงแม่ค้าก็กำลังมากัน ดูสิ ของสะสมเต็มเลย จริงๆมืดมามันน่าจะมีของเยอะกว่านี้เนาะ เออ ดูรถเมล์ ปวดหลัง นั่งก่อนทุกคน อันนี้ก็จะเป็นจุดนะคะที่เขาไว้ให้นั่งนะคะพักนะคะ พ่อบอกว่าปวดขาขอนั่งก่อน ละลานตาไปหมดเลยทุกคนเอ้ย มาเรียนรู้วิถีชีวิตของคนเมืองกรุงกันนะคะ หลังจากที่เราก็เอาแต่เข้าป่าเข้าถ้ำนะคะ เที่ยวภูคงภูเขาต่อไปจะไปทางอีสานด้วยไปทะเลด้วยค่ะทุกคน อันนี้มากรุงเทพก่อนมาเที่ยวเมืองกรุงเทพก่อน อืม เนี่ยคุณพ่อเขาปวดขานะคะเขาขอนั่งก่อน แล้วก็ จะไปกันต่อนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะเราอ่าอยู่ที่เยาวราชนะคะ หลังจากที่เราพาทุกคนไปเที่ยวเอ่ออะไรนะพันทิพย์งามวงวานแล้วก็ไปเที่ยวคลองถมนะคะ ตลาดคลองถมกันมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาที่เยาวราชต่อค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะออกไปทางไหนเนี่ยพ่อทางออกอยู่ตรงไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนู่น
ไปทุกคนเดี๋ยวเราลองไปทางนู้นดูไปลูกสาวนะคะ
ไป
ก็จะมา
อันนี้มันโลตัสอันนี้อ่ะอ๋อ
และลูกสาวก็จะมาจากหอนะคะ ทุกคนมาหาพ่อแม่นะคะ ก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนตอนนี้ เดี๋ยวเราออกไปหากัน
นี่ไงแม่ฝั่งนี้ไง
ฮะ
อันนี้
นี่ทางออกเหรอ
อันนี้ห้างโลตัส
ก็รู้สึกแบบตื่นเต้นมากเลยเนาะเนาะพ่อรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ครับ แปลกหูแปลกตาครับ
Welcome to เยาวราชค่ะทุกคน
โอ้ โนโนอันนี้ใคร
นี่ใครเนี่ยบอกดู เขาสวงไงพ่อ
อ๋อ
ไม่รู้ทุกคน
เจ้าสัวเนียม
น่าน่าจะเป็นคนที่แบบว่า คนที่ที่นี่เคารพเนาะโอเคค่ะ
บุกเบิกที่นี่
เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินเที่ยวนะคะทุกคนอันนี้คือเขาเรียกว่าอาคารพิชัยญาตินะคะ ข้างในก็จะมีขายของเยอะแยะมากมายค่ะ เป็นศูนย์อาหารก็มี แต่นี่เราออกมาข้างนอกค่ะทุกคน ดูตึกราบ้านช่องของเขาพ่อแต่ดีเนาะกรุงเทพหนาวเนาะ
ใช่
หนาวเหมือนลำพูนเลยอ่ะพ่อหนาวเหมือนภาคเหนือเลยเนาะอากาศเย็นอ่ะ
ปีนี้กรุงเทพอากาศเย็นเหมือนบ้านเราเลย
อืม ใช่ไปอันนี้ตอนนี้คือรอลูกก่อนลูกมาถึงไหนแล้วพ่อ
ใช่ เดี๋ยวก็มาถึงแล้ว
โอเคพอเดินไปเลยลูกเขาบอกว่าไงพ่อ
ฮะ
ลูกเขาบอกว่าไง
เขากำลังมา
อ๋อปะเขาบอกให้รอตรงไหน
เราก็อยู่แถวนี้แหละเราตั้งเข้าตรงนี้เราตรง
อืมทุกคนเราจะพาทุกคนเดินชมนู่นชมนี่ก่อนนะรอลูกมานะคะเยาวราชเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องอาหารนะคะทุกคนเราก็แบบว่าเดินเหมือนแบบต้องคอยระวังอ่ะโอ้โหเยาวราชยามค่ำคืน
ใช่ โอ้ดูตึก
หืมพ่อ
ฮะ
รู้ไหมว่าถ้าเราไม่ออกมาเราก็จะไม่รู้อะไรนะพ่อ
ใช่
เออ
เนี่ยเห็นไหมตึกปลาบ้านช่องเนี่ย
ใช่ต่างจากต่างจากสวนสวนมะละกอเราไหม
ใช่
เออ
โน่นมันไม่เห็นอะไรมันเห็นแต่ต้นไม้ไง
เออ
เห็นแต่น้องอิทธิบาทอ่ะ
<laughs> แล้วก็อัตราพ้นทุกข์
อัตราพ้นทุกข์ครับ
เออ
แต่ที่นี่ดูแปลกหูแปลกตา
ใช่ทุกคนดูมีนักท่องเที่ยวคนจีนต่างชาติเยอะคนไทยก็มีนะคะดูทางนู้นนะคะน่าจะเป็นโซนขายอาหารทุกคนอันนู้นก็มีโอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะมากเนาะพ่อเนาะ
ใช่ครับ
เนี่ยมีตั้งแต่แบบโอ้โหหลายๆชาติอ่ะอืมเดี๋ยวรอลูกมาก่อนค่ะทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนเที่ยวนะคะ
เดี๋ยวนั่งตรงนี้มีขันไหม
ฮะ
มีขันไหม
โอ้ยจะเอาขันไหนมา
<laughs>
โอ้โห ตุกตุกก็ยังมีอยู่นะคะ คนก็จะบอกว่า เรามาเที่ยวเยาวราชนะคะ สิ่งที่มันมันตื่นตาตื่นใจอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า มีรถตุกตุกด้วยค่ะทุกคน รถตุกตุกแบบเยอะมากเลยอ่ะเนาะเนาะ
ครับ
เราจะนั่งรถตุกตุกชมเมืองไหม
ดี
ไม่รู้กี่บาทเอาไหม
ไม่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 ไป
ไม่เดี๋ยวรอลูกสาวก่อน
ไม่
เออเดี๋ยวถามลูกว่ามันนั่งยังไงแล้วก็มันมันไปไหนมันไปยังไงอะไรเงี้ย
เราจะไปไหนชมเมืองไปที่ไหน
ก็ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน อยากให้ลูกเขาเป็นไกด์นะคะทุกคน
เราก็จะเดินเนี่ยเรายังไม่เคยเดินเยาวราชเดินกินน่ะ
ใช่เดี๋ยวให้ เดี๋ยวรอให้ลูกมาก่อนให้ลูกเป็นเป็นไกด์นำทางค่ะ
แม่จะไปชมเมืองทำไมเอาตังค์นั้นมากิน
โอเคทุกคนนะคะ เรารอลูกนะคะ ตั้งนานลูกก็ยังไม่มานะคะ ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวลูกยังไม่มาเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินเที่ยวไปก่อนดีกว่านะพ่อเนาะเพื่อให้เป็นการเสียเวลาทุกคนไปเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูนู่นดูนี่ดีกว่า นี่อันนี้เขาคั่วเกาลัด ไปค่ะ เราจะไป โทรหามันก็ไม่รับสาย อันนี้มีผลไม้ ไปค่ะเดินดูไปเรื่อยๆ หมึก โอ้ไม่เคยมาเลยทุกคนดูสิ อลังการมาก
หนึ่งสอง
ทุกคนตอนนี้นะคะ เราสองคนตายายนะคะ รอลูกนะคะ ตั้งนานนะคะ ลูกก็ยังไม่มานะคะ แล้วก็ต้องนั่งรอต่อไปค่ะทุกคน รถก็พลุกพล่านมากเลยตอนนี้ทั้งรถนะคะ แล้วทางนักท่องเที่ยวค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน พ่อเป็นยังไงบ้าง รอลูกอ่ะ
ก็รอลูกก่อนครับก็ยังไม่กล้าไปไหนยังไม่ค่อยรู้ที่เท่าไหร่ครับ
ใช่ ก็ต้องให้ลูก พาไปค่ะ
ครับ
ไม่งั้นมันก็จะเดินเหมือน เหมือนงงอะค่ะทุกคน แล้วเสร็จปุ๊บนะคะ ก็ เราเดินชมนะคะ แบบเมืองเยาวราชเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปที่หอลูกค่ะ เดี๋ยวจะไปอีกหลายที่อยู่ค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวรอลูกก่อน เยอะมาก ทุกคน หิวมากนะคะ แวะกินส้มตำ เนี่ยส้มตำมา แล้วก็ ลาบ มีข้าวเหนียว นะคะ เป็นไงพ่อรสชาติส้มร้านส้มตำแถวเยาวราชเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวพ่อชิมก่อน
เออ ครั้งแรกในชีวิตนะทุกคนที่มากินส้มตำแถวเยาวราชเป็นไง
ก็อร่อยแบบครับ
เออทุกคนไม่ไหวแล้วหิวจริงๆลูกสาวนะคะมาแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าลูกสาวนะคะไปซื้อน้ำให้พ่อแม่นะคะ คือจะบอกทุกคนนะบางบางอย่างเราอาจจะไม่ได้ถ่ายนะทุกคนเพราะบางทีแบบเนาะเนาะแบตมันเหลือน้อยค่ะทุกคนอืม
ใช่ครับ
โอเค ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ได้กินข้าวนะคะ กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราก็กำลังจะเดินต่อค่ะทุกคน
Trying to get money, uh,
นี่ลูกสาวนะคะ
โตเกียวไหม
โตเกียว อย่าไม่มัน
ชิมโตเกียว เป็นไงพ่อชิมให้ดูดิ
อืม
จบแล้วค่ะ นี่ทุกคนดูเขาขายของฝากเต็มเลยอ่ะ
就是他们抬着一碗的是这个吗？
รถตุ๊กๆยาวเหยียดเลยทุกคน
โอ้ เออแม่ อ่าหาได้เขาร้องเพลงนี่ อ่า แน่นมาก
ชาติหน่อยจะทำอะไรคะ
เดี๋ยวจะลองกินรังนกครับ
อ๋อ เกิดมาไม่เคยกิน
ยังครับ
วันนี้จะลองกินใช่ไหม
ครับ
มาถึงเยาวราชทันทีก็
พ่อใส่แปะกล้วยไหมเนี่ย
ต้องกินแล้ว
ลองกิน
ใส่แปะกล้วยไหม
รังนกสักหน่อย
มันอาใช่
ใส่ก็ได้
แก้เท่าไหร่ลูก
คนเราเรา
รังนกรังนกเนี่ยมันกินพอแล้วมันยังหือ
มันจะลำขนาดไหน
นั่งก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ตรงนี้นั่งได้
ได้ครับ
อ๋อ
ป่าทุกคนได้แล้วอ่ะเดี๋ยวพ่อให้ชิมพ่อชิมให้ให้ เอฟ ซี ดูหน่อย ครั้งแรกในชีวิตอ่ะเป็นไง
เออ
เออลำพูนไม่มีใช่ไหมไอ้รังนกแบบเนี้ยเออ
ไม่มีครับ มันมีแต่เป็นหญ้านะครับรังนกหญ้า
เออแล้วจ่ายหรือยัง
แล้วจ่ายแล้วครับ
โอเคทุกคนป่ะเดี๋ยวเราไปนั่งกันค่ะ ดูหน้าตารังนกหน่อยสิ
นี่ ทุเรียนกรอบแม่
โอ้โหทุกคนสุดยอดมากเลย
ทุเรียนอบกรอบ
เออ ร้านทุเรียนอบกรอบ อุ้ยทุกคนเอ้ย มันมันมันอลันตามากเลยทุกคนคือไม่เคยแบบว่า มาแบบแบบนี้เลยอ่ะทุกคนดูสิ มันแปลกตาไปหมดเลยอะค่ะ อืม ทุกคนคือจะบอกว่ารังนกนี่นะคะ รสชาติมันก็จะออกหวานนิดนึงนะคะ แล้วก็ มันความเป็นรังนกนะคะ มันก็จะแบบคล้ายๆแบบเยลลี่อะเนาะพ่อเนาะ แล้วมันก็จะมีไอ้ตัวนี้ด้วยอะไรนะพ่อ พ่อไอ้ตัวเนี้ย
มันมีอะไรนะเนี่ยแปะก๊วยครับ
อ่าแปะก๊วยด้วยค่ะ ก็
เม็ดบัวหรือเปล่า
แม่ แปะก๊วยแปะก๊วย
อ๋อเหรอ
ก็ถือว่าโอเคนะคะ โอเคมาพ่อเดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันดีกว่า ไป
กินก่อน เพราะว่ามาแล้วเรื่องกินเรื่องใหญ่ครับ ก็คลิปนี้ก็ พาทุกคนมาเที่ยวแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อไปว่า เราจะไปเที่ยวกันที่ไหนอีก
ใช่ค่ะเป็น
สองเท่าครับ
ใช่ค่ะ ทุกคนเป็นการออกเดินทางผจญภัยนะคะ เพื่อหาประสบการณ์ เพื่อหาความรู้นะคะ ทุกคนก็อย่างที่บอกเนาะเที่ยวก่อนแก่นะคะ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปทุกที่เลยเนาะ
ใช่ครับ
ไปด้วยรถบ้านบ้างนะคะ ไปด้วยรถไฟรถเดินทางอะไรต่างๆ บ้างอะไรเงี้ยค่ะเนาะเดี๋ยวเจอกันค่ะคลิปหน้าค่ะ
แล้วก็ไปด้วยสองเท้าเราบ้างครับเดิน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 ครับ
ใช่ค่ะเปิดประสบการณ์ใหม่และอีกอย่างหนึ่งทุกคนคือจะบอกว่าเดี๋ยวเราเรานั่งกันตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเราก็จะพากันไปข้างในนู่นนะคะเนาะซึ่งมันมันกว้างมากทุกคน
ครับ ครับ
อืมโอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขและได้ประสบการณ์จากเรานะคะบ๊ายบาย
ตอนนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ